สวัสดีครับนะครับก็ มาตามคำขอนะครับ ก็เนื่องจากเวิร์กช็อปเนาะเรามีการเรียนการสอน แล้วก็มีเรื่องของเด็กจำนวน 600-700 คนนะครับ sec หนึ่งก็ประมาณ 90 หรือ 80 นะครับ ซึ่งเวลาเรากรอกคะแนนเนี่ยมันจะมีปัญหาเนาะเราเหนื่อยนะครับ อ่ะมาดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่จะเสนอ tool ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ output ที่เราได้จาก Microsoft Teams เนาะ ที่เรา ไปดึงข้อมูลนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือ total point คือสกอร์ที่น้องก็ทำได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือรหัสนักศึกษานะครับที่เราต้องใช้นะ ส่วนอันนี้ก็คือชื่อนักศึกษานั่นเองเนาะ ซึ่ง tool ของพี่เองมันก็สามารถ detect ชื่อได้นะ แต่ว่าพี่ไม่แนะนำให้ใช้ชื่อนักศึกษา เพราะว่า เด็กบางคนเนี่ยเขาอาจจะกรอก ชื่อไม่ถูกนะครับ หรือว่าตัวเคาะ space bar อย่างเงี้ยชื่อเขาเนี่ยบางทีเขาเคาะ2ครั้ง มันก็จะ detect ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นก็ ใช้รหัสนักศึกษาดีกว่าชัวร์สุดนะครับ รหัสนักศึกษาของพี่นี้จะให้เป็นแบบ มีขีดนะครับ มีขีด เพราะว่าอะไร เพราะว่า พี่ตั้งในระบบให้มันใส่ขีดให้ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราไปใช้กับตัวนี้นะครับ ก็คือตัวใบเช็คชื่อตัวนี้ใบกรอกคะแนนเนาะ เนี่ยตัวใบชื่อเนี่ยสังเกตว่านะครับ นี่เลย นักศึกษาก็จะมีขีดด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ย ใช้ขีดด้วยดีกว่าเนาะให้มัน sync กันนั่นเองให้มันเหมือนกันนะครับ จริงๆมันก็ ไม่มีปัญหาหรอกมันก็ดักได้หมดแหละ แต่ว่าปัญหาคือ <laughs> เวลาเราก๊อป ID นักศึกษามาใส่เปรียบเทียบเนี่ย ถ้าเกิดมีขีดกับไม่มีขีดมันจะมองไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นแก้ปัญหาถ้าก็คือเราก็ไป <coughs> ทำให้ระบบ Microsoft Teams มันจับตัวเลข รหัสนักศึกษาให้มันมีแบบขีดนะครับ เพื่อให้ข้อมูลมันเหมือนกับ ตรงนี้นะครับ มันจะได้เปรียบเทียบกันได้ คราวนี้ tool ของพี่ใช้งานยังไงนะครับ ก็มาดูเนาะ ปึ๊บ ชื่อว่า ID Score Compare Check เวอร์ชัน1นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเนาะ ครับ คราวนี้ แนะนำก่อนว่า ใน tool พี่มันจะใช้ตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Macro นะครับ อยู่บน Excel เนี่ย สังเกตว่าปุ่ม Clear Data เนี่ยของพี่มันจะกดได้นะครับ สมมุติพี่ใส่ตัว A อันนี้ใส่ A นะครับ พี่เคลียร์ ปุ๊บ มันจะลบออกนะครับ ก็คือเราไม่ต้องมานั่ง dark cell แล้วก็มากด delete อะไรเงี้ยเนาะ มันลำบากนะครับ กดเคลียร์ปุ่มเดียวเลย มันก็จะเคลียร์ทั้งตารางนะครับ อันนี้ฟังก์ชันเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ไปเซตเนี่ย มันจะใช้งานไม่ได้นะ เดี๋ยวบอกที่เซตฟังก์ชัน macro ก่อนนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ Option นะครับ จากนั้นเนี่ยมาที่ Customize Ribbon นะครับ ตรงนี้นะ จากนั้นสังเกตมาที่ตรงนี้ครับ นี่ Developer นะครับ ตรงนี้นะ เดิมตรงนี้มันจะไม่ติ๊กอยู่นะครับ มันจะติ๊ก ไม่ได้ติ๊กไว้ มันจะเป็นช่องว่าง นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาไทยก็จะเป็นน่าจะเป็นผู้พัฒนามั้งนะครับ อันนี้เวอร์ชันภาษาอังกฤษก็ติ๊กเปิด Developer นะครับ จากนั้นมาที่ตรงนี้ Tool Center นะครับ ก็มา Tool Center Setting นะครับ มาตรงแถบของ Macro Setting นะครับ ให้คลิก Enable นะ ตอนแรกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้คลิก Enable นะครับ แล้วก็ตรงนี้เดิมมันจะไม่ติ๊กอยู่นะ เราก็มาเปิดตรงนี้นะครับ เราก็กดโอเคนะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราปิด Excel นะครับ ไม่ต้องเซฟนะครับ แล้วก็เปิด Excel ตัวเมื่อกี้ขึ้นมาใหม่ นะครับ เปิดมาใหม่เพื่อ restart มันนั่นเอง อันนี้เราก็จะกดปุ่มนี้กดปุ่มตัว Clear Data ได้นะครับ อ่ะ มาลองใช้กันเนาะ สังเกตจะมี ซีกซ้ายคือ Base Data คือมี ID กับ Score นะครับ แล้วก็ Compare Result คือ Result ที่เราต้องการก๊อปลงไปใน ตัวใบ กรอกคะแนนนั่นแหละนะครับ อันนี้ Base Data มาจากไหนนะครับ Base Data แล้วก็ไปเอาจากตรงนี้ครับ ตรงนี้หน้าของที่เรา Result ที่ได้จาก Microsoft Teams นี่แหละนะครับ แล้วก็ก๊อปรหัสนักศึกษามาก่อน เนาะ โอเค นะก๊อปตรงนี้นะครับ พี่ก๊อปมา Copy นะครับ กด Ctrl C ธรรมดา มาวางตรงนี้ครับ กดวางแบบพิเศษนะครับ คลิกขวา แล้วก็วางแบบ value ก็คือวางค่านั่นเองนะ วางไปเลยนะครับ แล้วก็ไปที่เดิม ไปเอาคะแนนน้องๆมานะครับ ลากจากล่างขึ้นบนก็ได้นะเหมือนกัน กด Copy นะครับ จากนั้นวางเหมือนเดิม คลิกขวานะครับ วางพิเศษเป็นค่านะครับ โอเค ตอนนี้ฝั่ง Base Data ก็พร้อมแล้วนะครับ มีคะแนนของน้องๆ จากนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละ เราก็ไปเอาจาก ใบรายชื่อเด็กนะครับ อย่างกลุ่มนี้ของพี่สอนมาก็คือกลุ่ม 11 12 นะครับ ล่าสุด พี่ก็จะก๊อป ID น้องๆมา ไหนล่ะ นี่นี่11ก่อน เอา 11 ก่อนนะ เอาทีละกลุ่มเนาะ เวลาเรากรอกมันต้องกรอกทีละกลุ่มอยู่แล้ว พี่ก็วางนะครับ คลิกขวาวางพิเศษเป็น value นะครับ ปึ๊บ เขาก็จะดึงสกอร์มาให้เลยนะครับ นะ ดึงสกอร์จากฝั่งด้านซ้ายเนี่ย ดึงมาด้านขวาให้นะครับ โดยมันจะเทียบ ID นะครับ เพราะนั้น ID เนี่ยโอกาสผิดพลาดจะน้อยมากนะครับ ก็มาเช็คดูแล้วกันว่าสกอร์มันถูกไหม อย่างคนนี้ 156-2 นะครับ Copy ID เขาไป search ในหน้านี้ จ้องได้ 28 นะครับ พี่ search ปึ๊บ ได้ 28 จริงๆ ถูกต้องนะครับ ตรงส่วนที่เป็น NA นี้หมายถึงว่า เขาอาจจะไม่ได้มาสอบนะครับ ก็เอา ID ไปเช็คอีกทีแล้วกันว่า ชื่อคนนี้คนนี้ทำไมถึงมันไม่มีคะแนนนะครับ มันก็จะลดเวลากับเราได้ แล้วก็ก๊อปตรงนี้นะครับ ก๊อปตรงนี้ก๊อปสกอร์เนี่ยนะครับ ไปวางในช่องสกอร์ที่เราต้องการจะกรอก แค่นั้นเองนะครับ มันก็จะ ดีกว่าเราไปนั่งเช็คทีละคนทีละคนใส่ทีละคนเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราประหยัดเวลาขึ้นนะครับ อ่ะโอเค คราวนี้เราใช้เสร็จเราจะเคลียร์ไง เราไม่ต้องไปนั่ง dark ทั้งหมดนะ เราไปนั่งลบ กดปุ่มนี้เลย Clear Data ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จแล้ว เราก็เอา seg ใหม่มาลงนะครับ แล้วก็มา compare check กันเนาะ โอเค ก็เวลาปิดก็ไม่ต้อง save นะครับ don't save แค่นี้แหละครับ ก็เสร็จแล้ว ก็คิดว่า tool ตัวนี้มันน่าจะ ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ใช้งาน ในการกรอกคะแนนนะครับ ก็เดี๋ยวจะส่งให้ลองไปใช้ดูแล้วกันนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ยังไงก็ ไลน์มาถามได้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับ การกรอกคะแนนอย่างมหาศาลนะครับ เพราะว่าไม่งั้นนี่เมื่อย นะครับ เมื่อยมาก โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการ รับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ